อันนี้ก็คือ เอ่อ ข้าวให้ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่นี่นะครับ คือ เรียกให้เจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่นี่นะครับปกติผมก็ทำประจำแต่วันนี้ก็เพิ่งถ่ายให้ให้เห็นนะครับ ก็คือ ก่อนกินข้าวก็ให้เจ้าที่เจ้าทางแบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางกินด้วยนะครับ แล้วก็นี่ นี่กับข้าวมื้อเที่ยง แตงกวา นี้แตงไทยตะเสาะเสราอันนี้ปิงปอ
นี่แจ่วปลาร้า
อันนี้จม
จำกุ้ง
จมกุ้ง อันนี้ก็
ส้มเนื้อกับส้มหมู
ต้มเนื้อส้มอะไรไม่รู้ นี่ข้าวเหนียว
ใช่
ข้าวเจ้า อันนี้ชูรส อันนี้กาวลาเทค
<laughs> ไม่กิน
อันนี้พุทรา โอ้โห โต๊ะนั่งสูงจังเลย เออแค่นี้แหละอีกข้าวก่อน